อ่ะ ต่อจากคลิปสอง ไอยต่อจากคลิปแรก คลิปสองนี้ เอ่อ ดูได้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ คลิปนี้ก่อนที่เราจะมาทำกันเนี่ย ฝากกดไลค์แล้วกดซับตะไคร้ด้วยนะคะ แล้วถ้าอันเนี้ยไม่ดี เอ่อ แล้วถ้าของที่จะอันที่ดูที่ทำไปคลิปแรกหรือคลิปสองเนี่ย ไม่ดียังไงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ไปทำกันต่อเลยดีกว่า อันเนี้ยเมื่อกี้เราทำตู้เย็นเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้เราทำไมโครเวฟหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เนี่ยไมโครเวฟอะอันนี้ทำไปยังก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูตอนตัดไงโทรศัพท์เข้าของพ่อเขาพ่อเราโทรมา อันนี้ก็ อ่าเป็นตู้เย็นที่ทำเมื่อกี้เนี้ย แต่ว่าแค่เพิ่มช่องฟรีซเข้าไป อันเมื่อกี้คือไอ้ที่เราทำตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ใส่ช่องใส่ผัก อันนี้ก็เป็นช่องฟรีซไม่มีแล้ว เพราะเรายังไม่ได้ใส่ลงไป ต่อไปเรามาทำเคาน์เตอร์กันดีกว่า เคาน์เตอร์เนี่ย ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำให้มันได้รูปร่างแบบนี้นะคะ ซึ่งรูปร่างแบบนี้ทำได้ยากมาก แต่ว่าเราก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวขอแกะพลาสเตอร์ เอ้ย ขอแกะสกอตเทปออกก่อนนะคะ อ่า แกะสกอตเทปออกก่อน ชึบ ชึบ นี่ เราจะพับตรงนี้ก่อน พับขึ้นไปด้านบน สักประมาณ สี่ สี่บรรทัดครึ่งนะคะ พับขึ้นไป ชึบ แล้วก็อีกครึ่งบรรทัดก็พับลงมา พับลงมา พับลงมาแบบนี้นะคะ
น้องไม่อยู่ ไม่ได้อยู่กัน ไปให้แม่คนสวยไปนะ
แบบนี้
แม่ก็ร้อนจะตายที่เนี่ย
นะ แล้วก็พับไอ้ตรงนี้อีกครั้งนึง
อย่าดังนะ
ให้เป็นแบบนี้นะคะ
มันบอกว่าอย่าดังนะคุณบอก
แล้วก็สามารถดูตรงนี้ได้ เป็นหน้าจอ เราก็จะติดสกอตเทปเอาไว้ อ่า ตัดออกมาติดสกอตเทปเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็แอบทำไอ้ตัวนี้ไป ตัวราคาแผ่นป้ายราคาก็ทำเข้าไปนะคะ อันนี้เวลาเราหมุนเนี่ยเราจะไม่หมุนด้านตรง ละเราจะหมุนไปด้านข้างด้านยาวนะคะ ก็หมุนไปชึบ ชึบ ดึบ หมุนไปหมุนไปอ่ะ พอ พอพอเสร็จแล้วเราก็อ่าอันนี้ แปะเอาไว้ นะคะก็แปะเอาไว้ นี่อ่ะก็เป็นอย่างนี้นะคะ
มันอยาก
นี่เราก็สามารถคิดเงินเก็บตังค์ได้ อุ้ย ติดผิด
แบบนี้
นี่นะคะ ติดอย่างนี้ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ตังค์นะคะ อ่า
แม่ไม่มีรายได้
นี่ แล้วก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วย อย่างที่บอกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ที่แบบว่ามันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ